สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 3 กันยายน 2567 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4 สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ยังคงเหมือนเดิมเลย ราคากับตัว EMA ยังคงมีระยะห่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นเทรนยังค่อนข้างสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะเกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วก็ Hidden Divergence ก็ตามนะคะ เกิดความย้อนแย้งของ Divergence แต่ว่า ราคาก็ยังเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อตามทิศทางเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ Time Frame Day ค่ะ ใน Time Frame Day สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวราคากับ EMA เนี่ยก็ยังคงมีระยะห่างอยู่ เพราะฉะนั้นความเป็นเทรนก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ราคามา test แนวรับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปหาแนวต้านด้านบน แต่พอไปถึงแนวต้านด้านบนนะคะ ราคาเขาก็ทิ้งตัวออกด้านข้างอย่างนี้นะคะ แปลว่าตรงนี้เริ่มที่จะเกิดการเป็น sideway เกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าหน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบนะคะใน time frame นี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ time frame 4 ชั่วโมงค่ะ ใน time frame 4 ชั่วโมง สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือ EMA พาดผ่านกลางนะคะ แปลว่าใน time frame นี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็น sideway เลย ราคาเขามาติดแนวต้านบริเวณนี้หรือว่า supply zone นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ Classic Divergence กับสวิงนี้ พอไปติดแนวต้านเกิดสัญญาณ Classic Di เกิดการปรับตัวลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตีแนวรับด้านล่างเอาไว้ก่อนนะคะ หรือว่า demand zone ด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ราคาใน time frame นี้เขาก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ซึ่งพอไปติดแนวรับแนวต้านก็ดีดกลับลงมาหาแนวรับนะคะ EMA พาดผ่านกลาง เพราะฉะนั้น EMA ใน time frame นี้จะไม่บ่งบอกอะไรเรานะคะ เดี๋ยวขอ drop ลงไปใน time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมง สิ่งที่เราโฟกัสก็จะเป็นก้อนบริเวณนี้นะคะ สิ่งที่เห็นเลยอย่างแรกก็คือ EMA พาดผ่านกลางเหมือนกันนะคะ เกิดความขัดแย้งกัน ตรงนี้เกิดสัญญาณ Classic Divergence แล้วก็ราคาปรับตัวลงมาตรงนี้เกิดสัญญาณ Hidden Hit แล้วไม่ New High ปรับตัวลงมาแบบนี้ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้ ราคาสามารถชนะแนวรับบริเวณนี้ลงมาได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ราคาปรับตัวขึ้นไป แล้วก็ปรับตัวลงมา ตรงนี้คือครบ 5 สวิงแล้วนะคะ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ก็คือราคาเขาสามารถชนะ swing high ก่อนหน้านี้ได้นะคะ แล้วปรับตัวลงมาตรงนี้เกิดสัญญาณ Classic Divergence ราคา ต่ำลงแต่ว่า RSI ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ เกิดสัญญาณ classic div แล้วก็ประกอบกับตรงเนี้ย เริ่มที่จะมาถึงแนวรับด้านล่างที่เราตีเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้นะคะก็คืออาจจะต้องรอก่อน ถ้าราคาเขาเกิดการ action นะคะ แล้วสามารถ ชนะ แนว supply zone ตรงนี้ได้นะคะ แล้วปรับตัวขึ้นอย่างนี้เนาะ เราอาจจะ follow buy ขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนนะคะ EMA ในทุกๆ time frame ก็จะแบบประมาณนี้ H1 จากเดิมที่กดลงใช่ไหมคะ เขาก็จะเริ่มช้อน อันนี้มุมมองแรกนะคะ กับมุมมองที่2นะคะ ราคาขึ้นมาถึง แนว supply zone ตรงนี้นะคะ แล้วเกิดการ sideway ออกข้างๆ เล็กน้อย แล้ว EMA ยังคงกดอยู่ด้านล่าง อย่างนี้ แล้วในทุกๆ time frame ยังคง support หน้า sell นะคะ เราก็อาจจะมองว่า สามารถ sell สั้นๆ มาหาแนว รับถัดไปตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แผนตอนนี้ก็คืออาจจะยังคงต้องรออยู่นะคะ ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell ยังคงไม่ชัดเจนนะคะตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ ก็รอไปก่อนนะคะ แล้วก็รอหน้าเทรดที่ชัดเจนแล้วเราค่อยหา buy หรือว่าหา sell ตามเทคนิคที่เราฝึกฝนมานะคะ ยังไงรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ เราจะได้มาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วก็วันถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ